เบรกโอ้เบรกไวอะเบรกไวมาก เบรกแตะปุ๊บ แตะปุ๊บติดเลยอะ โอ้โห อันนี้แหละถูกจริตเรานะครับ พุ่งเลยอะนี่กดแล้วพุ่งขึ้นมาแบบชัดเจนนะครับ มีโหมดในการขับขี่ 4 โหมดนะ ตรงนี้ก่อนประหยัดสบายสปอร์ตแล้วก็กำหนดเอง ไม่ถึงกับหลังติดเบาะดึงมีดึงนะดึงหนึ่งนะดึงเลย70 80 90 101อยู่ถึงก่อนตัว เขาบอกว่าตัวนี้เป็น Intelligent ในโค้งนี้ก็สามารถ detect ได้ จะ detect ได้ไหม ดูครับ 40 ผมชอบอะผมชอบการบังคับควบคุม แบบนี้ Deepal S7 ครับ ตัวเวอร์ชั่นที่เป็น SUV วันนี้ผมมาทดลองขับนะครับ แต่เป็นการขับแบบสั้นๆนะในสนามแข่งที่เมืองทองธานีนะครับ โดยจะมี part ของการขับเนี่ยสองส่วนคือในตัวสนามแข่งเลยที่เป็นสนามแข่งโกคาร์ทซึ่งเราจะได้เห็นลักษณะของการเข้าโค้งการโยนตัวอะไรต่างๆ แบบนั้น กับอีกจุดหนึ่งคือริมทะเลสาบที่เขาจำลองสถานีเอาไว้นะครับว่า ให้เราเร่ง speed ดูอัตราเร่ง ดูในส่วนของ การเบรกว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวตามผมไปดู แต่ก่อนจะไปถึงส่วนของการทดลองขับแบบชิมลางคราวนี้มาทำความรู้จักกับเจ้า Deepal S07 กันอีกสักครั้งหนึ่งเป็นการทำความรู้จักแบบสั้นๆ ง่ายๆ ตัวนี้บอกเลยนะครับว่าอยู่ภายใต้กลุ่มของฉางอันนะ แต่แบรนด์เนี่ยเขาให้ชื่อว่า Deepal นะครับให้ออกเสียงแบบนี้นะว่าเป็น Deepal นะครับ ส่วนตัวชื่อรุ่นคือ S07 ตรงจุดนี้หลายคนงงว่าคืออะไรจริง ๆ แล้วเนี่ยนี่คือตัวระบบขับขี่อัตโนมัตินะครับก็คือตัว LiDAR นะ สเปคของตัวรถนะครับ มอเตอร์ขับเคลื่อนพละกำลังสูงสุด 258 แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุด 320 นิวตันเมตรนะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะ ขนาดความจุ 66.8 กิโลวัตต์อาวส์นะครับ สามารถวิ่งได้ระยะทางไกลสุดคือ 485 กิโลเมตรนะครับ นี่พื้นที่ใช้สอยทางด้านหลัง 435 ลิตร ก็คือสามารถใส่จักรยานพับได้ ตัวกล่องต่างๆ แบบใหญ่ ๆ อย่างนี้ก็สามารถใส่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ล้อได้ล้อและยางแบบนี้เลยนะครับ นี่ได้เป็นตัวยางของดันลอปนะครับ ส่วนของตัวดีไซน์ไฟหน้าผมชอบมาก สวยงาม นี่นะ ไฟตัวนี้ก็ดี สวยเลยอะ่ะ ชอบยอดจองในงานนี่ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดมาแล้วเนี่ยเป็นกระจกไร้กรอบนะ และถ้าเป็น S07 เนี่ยเขาจะได้ตรงนี้นะ เป็นกระจกแบบ 2 ชั้น ถ้าเป็น L07 เนี่ย จะได้เป็นกระจกแบบชั้นเดียวนะครับ นี่ครับ ดูภายในห้องโดยสารนะครับ ตรงนี้สิ่งเดียวที่หายไปก็คือตัวหน้าจอไม่มีหน้าจอนะ ตรงนี้จะเป็นกล้องนะ เดี๋ยวที่ถ้าคุณดูนะ คุณจะเห็นกล้องตัวนี้เขาจะเอาไว้จับหน้าเรานะครับ และฟังก์ชันเด่นของตัวภายในนี้ก็คือตัวหน้าจอตรงนี้ครับ นี่ 15.6 นิ้วนะ ใหญ่กว่าตัว L07 นะครับ โดยฟังก์ชันนี้ เขาจะมีระบบที่เรียกว่าระบบอัจฉริยะในการ detect เราตัวเราเนี่ย คือถ้า มีคนมานั่งทางด้านซ้าย ไม่มีคนนั่งทางด้านขวา คนก็จะอยู่ทางด้านซ้ายอย่างเดียวเขาก็จะหันไปทางด้านซ้าย แต่ถ้ามีคนนั่งทางด้านขวาอย่างที่ผมนั่งอยู่อย่างนี้ครับตำแหน่งคนขับ ถ้านั่งซ้ายนั่งขวา จอจะหันมาที่ตัวผมอย่างเดียว แต่ถ้าเราไม่อยากให้จอหันมา เราก็สามารถทำได้นะครับ เราก็ปรับได้เลยนะครับ มีฟังก์ชันต่างๆ ระบบสั่งการอะไรเนี่ยอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ อ่ะ มี Wireless Charger 1 จุด ช่องแอร์แบบนี้ดีนะครับ เป็นระบบแอร์ที่ไม่มาเป่าตัวแบบนี้ผมชอบเลย และที่เขาโชว์นี่คือ เห็นว่าดูเหมือนเล็กแต่ไม่เล็กนะครับ สามารถใส่แก้วเยติใบใหญ่ได้นะครับ ตัวช่องเปิดตรงนี้ก็ใหญ่ดีนะ นี่ ความลับที่ซ่อนอยู่เขามีระบบ Gesture Control ด้วยนะครับนี่ก็คือ ถ้าเรากดเราชูแบบนี้ วิทยุจะมีเสียง ถ้าเป็นกำปั้นแบบนี้แปลว่าปิดเสียงวิทยุนะครับ ก็จะหยุดเล่น ก็ไซส์ใหญ่นะ เหมาะมากรถหลายคนน่าจะพอคุ้นเคยกันแล้วนะครับ ได้ไปลองสัมผัสกันที่งาน Motor Expo แล้ว เดี๋ยวไปทดลองขับกันครับ พร้อมแล้วไปครับ Deepal S07 ครับ ไป มีโหมดในการขับขี่ 4 โหมดนะ ตรงนี้ก่อนประหยัดสบายสปอร์ตแล้วก็กำหนดเอง ถ้าภาคภาษาอังกฤษก็คือ Eco Comfort Sport แล้วก็ Individual นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมรอบแรกเนี่ยขอใช้โหมดประหยัดดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ โอ้ยขับดีมาก ไม่สิเราไม่เล่นอย่างนี้ ยังเนี่ยเพิ่งได้ออกตัวกันนะครับ ไปครับ เดี๋ยวรอบแรกดูในสนามก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวรถรู้สึกว่านี่ปรับหน่วง ตัวปรับหน่วงเนี่ย อันนี้ผมปรับหน่วงไว้แบบมาตรฐานนะครับ พอถอนคันเร่งปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีการ regen ไฟกลับมาด้วยนะครับ รถมาโทนนุ่มเลย เนี่ยครับ ดู อันนี้ใช้ Racing Line นิดนึงนะครับ มาครับ อันนี้รอบแรกยังเป็นโหมด Eco เนาะโหมดประหยัด เบรกโอ้เบรกไวอะเบรกไวมาก เบรกแตะปุ๊บ แตะปุ๊บติดเลยอะ โอ้ นี่นะ ไปครับ เดี๋ยวเราดูลายในสนาม ไม่พุ่งพล่านมากครับ นี่นะนี่กดแบบนี่ผมกดหมดเลยนะ อย่างว่าอันนี้คือโหมด Eco นะครับ รถก็เนียนดีผิดลาย นี่ครับ นี่จังหวะ เป็นโค้งหักศอกเหมือนเรากำลังกลับรถนะครับ ก็ถือว่าคล่องตัวเลยนะ ถ้าแบบนี้นะ โอ้ โอ้มาดีแฮะ นี่เนียนๆไปครับ เร่งไม่มา เร่งไม่พุ่งเลยนี่ผมกดหมดเลยนะนี่กดแบบหมดจริงๆนะ กดสุดเลย อย่างว่าอันนี้คือโหมด Eco นะครับโหมดประหยัดนะครับ เดี๋ยวรอบที่2เปลี่ยนโหมดครับ มาเข้าโหมดสบายพวงมาลัยเนี่ยเบามือแต่เราปรับได้นะในพวกนี้เราปรับได้ทั้งหมดนะครับไปรอบนี้เรารู้ทางแล้วเราจะดีขึ้น การตอบสนองไวขึ้นกว่าเดิม ตัวรถนี่โช้คมาค่อนข้างนุ่มเลยครับดีอ่ะช่วงล่างนี้เซ็ตมาแบบนี้เหมาะกับการใช้งานในเมืองสาวๆน่าจะชอบนะ แต่คุณผู้ชายเนี่ยเดี๋ยวรอดูในโหมดสปอร์ตก่อนนะว่าจะประมาณไหนอย่างไรนะครับว้าว ตัวรถเนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่าใหญ่ทัศนวิสัยไม่ถึงกับกว้างขวางมากนะครับและมีกิมมิคเล็กๆที่ตัว กระจกด้วยเขาจะมีรูปสัญลักษณ์ ของ เหมือนภาพวาดนะเหมือนภาพพิมพ์ลายเมืองต่างๆนะครับ นี่ ดึงปั๊บ นี่ มีเสียงเอสอาร์นิดนึงเข้าแรงกว่าเมื่อกี้ นิดหน่อยนะครับ ดูครับ ไป ถือว่าเป็นรถที่ควบคุมง่ายครับพวงมาลัยเบามือมากดูแล้วเนี่ยนะ เดี๋ยวรอในโหมดสปอร์ตก่อนถ้ามองว่าโหมด comfort คือโหมด normal เนี่ยนะผมก็บอกเลยว่า คุณผู้ชายอาจจะไม่ค่อยชอบจริตนี้เท่าไหร่นะครับจริตนี้มาทางคุณผู้หญิงมาทางแบบรถแบบขับสบายๆอันนี้ขออนุญาตเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดสปอร์ตนะรอบที่3ของการขับอ่ะ โอ้โห อันนี้แหละถูกจริตเรานะครับ พุ่งเลยอ่ะนี่ กดแล้วพุ่งขึ้นมาแบบชัดเจนนะครับนี่ โช้คไม่ได้มีเปลี่ยนนะโช้คยังนุ่มยวบเนี่ยพอขับแรงพอเปลี่ยนโหมดสปอร์ตปุ๊บโช้คเนี่ยเรารู้เลยว่าเซ็ตมาไว้สำหรับรถบ้านเป็นรถแบบนุ่มๆจ่ายตลาดรถครอบครัวเลยครับ ไม่ใช่รถสายสปอร์ตเลยครับแต่โหมดสปอร์ตเนี่ยมาเพื่อให้การกดคันเร่งเนี่ย มีความสนุกสนานมีความเร้าใจมากขึ้น นี่นะโอ้โหโยนอะโยนเลยอะถ้าอย่างเงี้ยนะถ้าเข้าแรงๆนะ โยนเลย นะครับ นี่คุณดูการโยนตัวเนี่ยโยนเลยอะพอเป็นเปลี่ยนโหมดสปอร์ตถ้าเข้ามาแรงเพราะฉะนั้นไม่เหมาะกับมาซิ่งซ่าในสนามแบบนี้นะลักษณะของตัวรถเป็นรถที่เหมาะกับการขับแบบสบายๆ นะครับเน้นในเรื่องของการเป็นความคล่องตัวแบบรถใช้งานในเมืองครับนี่ จบรอบสำหรับการขับขี่ในสนามให้ดูถึงสมรรถนะของตัวพวงมาลัยแล้วก็ feeling ของช่วงล่างต่างๆนี่ก็ฟันธงไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าเป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานในเมืองยังไม่ได้ลองเดินทางไกลยังไม่รู้ส่วนการเข้าโค้งการบังคับควบคุมต่างๆใช้งานง่ายดีช่วงล่างมาค่อนข้างนุ่มนุ่มมากนุ่ม นุ่มเลยอ่ะมาโทนนุ่มต้องมาลองกันดูนะครับเหลือสุดท้ายขอลองขับถนนจริงเพราะเราไม่รู้เรื่องของการเก็บเสียงต่างๆเพราะ เวลาที่เราขับในสนามแบบนี้ครับคือ ผิว track เนี่ยเขาดี เพราะฉะนั้นมันก็จะแทบไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับแต่บอกเลยว่าการบังคับควบคุมอะไรต่างๆนี่ถือว่า ดีเลยนะครับปรับเป็นโหมดสบายผมว่าเนี่ยเหมาะมากเหมาะแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวยังมีอีกสถานีหนึ่งเดี๋ยวไปลองกัน อีกหนึ่งสถานีของ Deepal S07 ครับพร้อมแล้วไปขับกันแต่คันนี้เป็นอีกคันหนึ่งนะสีดำภายในสีออกโทนส้ม ชอบผมชอบ บอกเลยผมชอบสีนี้แล้วก็บอกความลับให้อีกอย่างเมื่อกี้เพิ่งลองตัว L07 มานะครับในสถานีเดียวกันนี่แหละ นะแล้วเดี๋ยวอันนี้ได้ ลองไปครับลองอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนว่าผมใช้โหมดอะไรนี่เขาโหมดกำหนดเองงั้นผมขออนุญาตปรับโหมดเป็นโหมดสปอร์ตนะตัวเนี้ยบนหน้าจอเนี่ยเขานี่นะเขาให้เราหยิบออกมาแล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้เพื่อให้เราปรับโหมดได้ง่ายขึ้นนะครับรอบแรกเนี่ยผมขอใช้โหมดสบายก่อนดีกว่าไอ้โหมดสปอร์ตดีกว่าเพื่อที่ว่า จะได้รู้เลยว่าแรงมากน้อยแค่ไหนอย่างไรพร้อมแล้วไปครับ ไม่ถึงกับหลังติดเบาะดึงมีดึงนะดึงนะดึงเลย70 80 90 100อยู่ถึงก่อนตัวธงเหลืองด้วยถึง100ก่อนธงเหลืองแล้วก็เบรกเนี่ยหยุดอยู่เลยนะระยะเนี้ยเบรกแบบเอาอยู่เลยผมรู้สึกว่าเบรกมั่นใจมากอันนี้ดีนะครับไปกันต่อ นี่ครับ ตาเร่งขึ้นดีอะครับ แต่ตัวรถเนี่ยโยน เยอะไปนิดนึง ช่วงล่างเซ็ตมานุ่มเหมือนอย่างที่ตอนที่ขับในสนามนู้นเลย เนี่ยแต่ก็ไม่ได้โยนแย่นะ ถือว่านุ่มแบบนี้แล้วยังทรงตัวได้ประมาณนี้ผม happy นะครับเดี๋ยวมาลอง slalom กันดูนะครับความเร็วที่ใช้เนี่ยใช้อยู่ประมาณ30กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้ดีนะ control ได้ง่ายดี โอ้นี่50แล้ว อุ้ย ดีอ่ะ ชอบพวงมาลัยแบบนี้แล้วก็อาจจะมาจากยางด้วยแหละ ไม่รู้สิผมว่าการยึดเกาะการจังหวะที่เราเหวี่ยงอะไรเนี่ยค่อนข้างน้อยเลยนะครับ ถือว่า ทรงตัวดีแม้ตัวรถจะมาโทนนุ่มแต่พอเข้าไปสลาลมเมื่อกี้ถือว่าดีเลยนะครับ อันนี้คือเนินลูกระนาดอันนี้กลับกลายเป็นว่าสะเทือนมากกว่าตัว L07 เนี่ยนี่ความเร็วพอๆกันนะความเร็วต่ำๆเหมือนกันนะแต่ว่ามันสะเทือนมาถึงตัวแบบนี้เลยเมื่อกี้ยังไม่ค่อยสะเทือนนี่ครับ ไปครับอันนี้เปิดระบบตัว Cruise Control นะครับการ Cruise Control เนี่ยก็กดที่เกียร์นะครับกดที่เกียร์เลยนะครับ แล้วก็ถ้าจะปรับความเร็วของ Cruise Control ให้ปรับที่ตัวมือซ้ายนะผมมือขวาตบที่เกียร์ตรงเนี้ยตบลงมานะครับ นี่ตอนนี้ผมเซตความเร็วไว้ที่55 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะดูนะผมไม่ได้ ไม่ได้เอาขากดนะไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยนะครับเนี่ยความเร็วที่ใช้อยู่ประมาณ 15-16 นี่ตัว Adaptive เขา ใช้ดีนะ นี่เดี๋ยวรอดูจังหวะเนี้ย เขาบอกว่าตัวนี้เป็น Intelligent ในโค้งนี้ก็สามารถ detect ได้จะ detect ได้ไหม ได้ไหมได้อยู่ได้อยู่อ่ะ ได้อยู่ แต่ถ้าคุณไปดูอีกคลิปหนึ่งของผมเมื่อกี้ เทคไม่อยู่นะ detect ไม่เจอนะ พุ่งไปเกือบชนเหมือนกันนะ สำหรับเจ้าตัว L07 แต่ในตัว เนี้ย S07 อันนี้ detect เจอนะตัวพวกเซ็นเซอร์ต่างๆเขา detect เจอส่วนตรงนี้เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันครับตัว Lane Keep นี่เดี๋ยวเขาจะจอดสนิทเลยจอดสนิทแบบหยุดนิ่งเลย ดูซิ เขาจะดึงเรากลับมาไหมไม่ดึงเราไม่ดึงไม่ดึงไม่ดึงเรากลับมาด้วย ไม่ดึงนะ นี่ อันนี้คือ Adaptive จอดหยุดนิ่งเลย 0มีเวลา8วินาทีเดี๋ยวรถจะออกไปเอง นี่ คือถ้าจอดสนิทไม่เกิน8วิเดี๋ยวรถเขาไหลออกไปได้เองรถยี่ห้ออื่นเนี่ยได้ประมาณ3วิแต่ Deepal ได้8วิ อ่ะก็ถือว่าดีนะแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของการขับแบบซอยเล็กๆนะนี่อันนี้เขาเป็นแบบจังหวะโอ้โหมันจะพุ่งไปไหนเนี่ยอะไรกันเนี่ยพี่น้องอ๋อตะกี้ Adaptive Cruise Control เรายัง อยู่นะครับตะกี้ผมไม่ได้ปลดออกนะ นี่ ผมว่าพวงมาลัยของ S07 เนี่ย แม่นยำกว่าตัว L07 นะครับผมชอบ feeling พวงมาลัยของ S07 มากกว่าเอาละ นี่คือโหมดสปอร์ตนะครับเมื่อกี้แต่โหมดที่เราเชียร์ให้ใช้งานก็คือตัวโหมดสบายนี่ตอนนี้ผมขออนุญาตปรับมาเป็นโหมดสบายนะครับ สบายสิจ๊ะ พี่น้องจ๋าต้องกลับมาตรงนี้เมื่อกี้ไม่มาจ้ะ อันนี้แหละคืออีกหนึ่งอย่างคือ ไม่รู้ว่าผมผิดหรือเปล่านะผมไม่ได้บอกว่าตัวรถอาจจะเหลอหรืออะไรอย่างนั้นนะผมอาจจะไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องเองคือกดแล้วมันไม่ติดนะครับต้องปรับเข้ามา ฟังก์ชันหน้าอีกหน้าหนึ่งเลยเพื่อปรับมาเป็นโหมดสบายนะครับแต่กี้โหมดทางลัดเนี่ยมันไม่ติดนะ ไปพร้อมแล้ว ลองเลยปั๊บ ไม่ได้หลังติดเบาะ เนี่ย70 80 90 100ก็ไวพอกันไวพอๆกับโหมดสปอร์ตนะนี่ก็เบรกดีฮะดีเนี่ยเบรกดีอัตราเร่งดีกำลังดีต้องใช้คำนี้ดีกว่ากำลังดีไม่โอเวอร์มากจนเกินไปนะครับ นี่ แต่เนี่ยเวลาแบบหักเลี้ยวนิดนึงอ่ะมันจะมีการโยนแต่ยิ่งถ้าเข้าโค้งแรงๆเนี่ยจะโยนเลย เนี่ย แหมให้โอกาสเราได้โยนอย่างนี้ก็สนุกสิครับ มา เดี๋ยวมาดูสลาลมอีกรอบหนึ่งรอบนี้จะทำความเร็วมากกว่ารอบแรกนะครับไปครับ ป๊าบ ดูครับ40ผมชอบอ่ะผมชอบการบังคับควบคุม แบบนี้ ดีอ่ะนี่60นะความเร็วอยู่เกือบ60ถือว่าดีเลยล่ะ ป๊าบมาเดี๋ยวคราวนี้จะ ลุยเนินลูกระนาดเอาแบบใช้ความเร็วมากกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะครับ นี่ให้ดูที่ตัวผมนะ ก็สะเทือนอ่ะ คืออาจจะไม่แรงมากเดี๋ยวลองนี้นะ เบรกหนักๆเดี๋ยวจะเบรกหนักๆนี่ความเร็วประมาณ60 70 80เบรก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 เนี่ยมีการแบบปั๊บปั๊บหน่อยแต่ก็เอาอยู่ แต่ก็มีฟบแวบฟบแวบนะให้แบบ บีบหัวใจนิดนึง เดี๋ยวจะลองอีกรอบหนึ่งให้ดูว่าการโยนเนี่ยมันรู้สึกว่ามันน่าจะโยนมากกว่าเดี๋ยวนะไปครับปั๊บ ดูนะตรงนี้นี่ความเร็ว100เนี่ยเบรกอยู่ เบรกดีเลย ดีกว่า ตัว L07 เอานะถ้าบนพื้นฐานของการได้ขับแบบ เท่าเทียมกันในลักษณะแบบนี้นะครับถ้าให้ผมฟันธงณตรงนี้ก็คือเบรกดีเบรกมั่นใจนะครับเดี๋ยวนี่มาลองขับแบบในตอกซอกเป็นโค้ง ชาบๆแคบๆนะครับเนี่ยก็ control ดีนะพวงมาลัยแบบนี้ผมชอบนะดู เนี่ย ไม่รู้สิอันนี้ถือว่าถูกจริตนะมีแค่เรื่องของการเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงแล้วมีการโยนตัวมากกว่านิดหน่อยนะครับแค่นั้นเอง ก็กล่าวโดยสรุป สั้นๆง่ายๆกับการได้มาชิมลางในสถานีจำลองที่เขา set up ทุกอย่างเอาไว้ให้เรานะครับความรู้สึกแรกก็คือตัวรถมาในโทนค่อนข้างนุ่มอัตราเร่งกำลังดี258แรงม้าเนี่ย น่าจะเป็นแรงม้าจริงเลยล่ะมาแบบ พอปรับเป็นโหมดสปอร์ตปุ๊บมัน ได้ความสนุกสนานเร้าใจนะครับแต่พอมาเป็นโหมดธรรมดาโหมดสบายโหมด eco อะไรพวกนี้ก็มาตามกำลังเลยเหมาะกับการเป็นรถครอบครัวฟันธงถ้าคุณซื้อมาแล้วเน้นในเรื่องของการได้เอาใจคนนั่งข้างหลังด้วยผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์ตรงนั้นนะครับการบังคับควบคุม ผมชอบเจ้าตัว S07 เลยล่ะ พวงมาลัยมาดีเลยชอบ feeling นี้น้ำหนักเบรกดีการเบรกเอาอยู่การบังคับควบคุมแน่นอนว่าด้วยความที่เขาเป็นรถทรงสูงแบบนี้ช่วงล่างเซ็ตมาค่อนข้าง นุ่มเพราะฉะนั้นการโยนตัวเวลาที่เราเข้าโค้งแรงถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับกับราคาค่าตัวประมาณ 1,390,000 บาทประมาณ 1.4 ล้านได้ทอนนิดหน่อยเนี่ย โอ้ น่าซื้อ น่าคบหา ฟันธงได้แบบอย่างนี้เลยอ่ะคือได้ลองขับนี้ แต่สุดท้ายแล้วจะให้แบบเป๊ะๆ100%จริงๆอ่ะต้องขออนุญาตรอตอนที่ได้ทดลองขับแบบทางยาวๆ บนถนนแล้วอย่างนั้นนะครับ มันจะชัวร์กว่านะครับ เพราะอันนี้เป็นสถานีจำลองที่เขาให้เรามาทดลองขับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แต่โดยภาพรวมอ่ะ ใครที่จองไว้ซื้อไว้รับรถได้เลย ผมว่าไม่น่าผิดหวัง ถ้าคุณมองในมุมของความเป็นรถของครอบครัวนะครับ เน้นในเรื่องของความนุ่มนั่งสบาย ตัวนี้ตอบโจทย์เบาะเย็นด้วยดี เนี่ยเจอแดดร้อนๆอย่างเงี้ยได้เบาะเย็นอย่างเงี้ยแบบ ไม่อยากเดินออกไปเลยจริงๆนะท่านผู้ชม ชอบ โอ้ แม่อ่ะแต่มันก็ต้องจบแล้ว เราถึงเวลาต้องจากลากันไป คือตัวรถมาทรงสปอร์ต แต่feeling ต่างๆ มาในสไตล์ของครอบครัว นะครับ มาโทนนุ่มนิดนึง ก็ เรียบร้อย ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ดี ดีพอ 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 ดีพอจริงๆ รับประกันได้เลยว่า ก็ไม่แปลกใจว่าทำไม S07 ถึงขายได้ดีกว่านะครับ ด้วยสัดส่วนที่ค่อนข้างเยอะเลย ดีอะชอบ ภายในแล้วก็เนียน และสุดท้ายจริงๆสำหรับคนที่กังวลประตูเนี่ยเขาเปิดด้วยไฟฟ้านะ เรากดปุ่มตรงนี้ไฟฟ้า แต่ถ้าไฟฟ้าไม่ทำงานหรือไฟฟ้าหมด เราจะติดอยู่ในรถเลยเหรอ ไม่จริง บอกเลยเขามีตัวช่วยอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ใต้แผงประตูนะ คุณแค่กด เอาตัวสลักตัวนี้ออกมา แล้วเขาก็จะมีตัวเปิดดึง เป็นตัวปลดล็อกฉุกเฉิน เราสามารถเปิดประตูได้นะ หรือถ้ารถบังเอิญว่าต้องจมน้ำหรือเกิดอะไรขึ้นมาก็ตามนะครับ ก็แค่นี้ครับ ใช้ การปลดล็อกตัวนี้แล้วก็ดึงเปิดประตูได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลในเรื่องของความปลอดภัยว่าประตูมันจะเปิดไม่ได้ถ้าไม่มีไฟนะครับ เขามีตัว safety แบบนี้ช่วยอยู่แล้วนะครับ